กลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันหยิบแต่ล้าน จริงจริงเสียงมาก่อน <laughs> เป็นอะไรเสียงมาก่อน <laughs> ตัวมาทีหลัง <laughs> ตัวอยู่หลังเสียงมาก่อน นะจัดไปเสียงคืออะไรตัวคืออะไรหายเจอ <laughs> โอ้ยสุดยอดจริงๆนะเมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะใน Executive Channel ก็สายหวานสั้นหวานยาวผมว่าก็มาตามระบบนะแล้วก็ท่านใดที่เข้าไปเรียนศึกษาเมื่อวานนี้ก็โอ้นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะผมว่านะสุดยอดสุดยอดในวิชาเนี่ยแต่ว่าท่านเรียนต้องค่อยๆเรียนนะท่านใดที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันต้องค่อยๆไปค่อยๆเป็นอย่าไปรีบร้อนครับบางทีเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราได้เงินได้ทองให้ร่ำรวยเนี่ยเราต้องช้าๆใจเย็นๆนะช้าๆใจเย็นๆเนี่ยท่านได้แน่นอนนะ ส่วนใดที่ท่านอยากจะสมัครเรียน pattern เนี่ยผมทำมาแล้วทั้งหมดก็คือ18รายการ48รายการนะแต่ว่ามันจะมีเทคนิคขั้นสูงซึ่งท่านไปวันที่29ซึ่งเต็มแล้วนะท่านก็สามารถที่จะได้เทคนิคขั้นสูงนี้ด้วยเช่นเดียวกันและส่วนท่านใดที่อยากจะได้เทคนิคขั้นสูงก่อนวันที่25พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะที่จะถึงนี้25พฤษภาคมท่านได้ก่อนนะไปก่อนได้ก่อน29นะคน29อย่าเพิ่งไปอะไรคนวันที่25พฤษภานะ <laughs> เพราะฉะนั้นไปก่อนได้ก่อนได้เทคนิคก่อนชั้นสูงเลย25พฤษภาคม2568จิบกาแฟแชร์ความรวยให้ท่านได้รวยอย่างชัดเจนแน่นอนนี่คือช่องAHi Channelคือหลักเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงค์โชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นไม่เจนความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆของเราในรายการส่องดาวเป็นเศรษฐีนะไม่ใช่ธรรมดานะไม่ต้องคว้าต้องอะไรทั้งนั้นของเราส่องแล้วได้เป็นเศรษฐีทันทีเลยแต่ว่าต้องส่องให้เป็นนะการที่ส่องให้เป็นท่านต้องรู้ว่าการดูดาวเหนือต้องส่องไปทางไหนดาวลูกไก่ต้องส่องไปยังไงดาว ช้างดาวหมีดาวอะไรต่างๆนานาต้องส่องทางไหนอยู่ทิศไหนเขาขึ้นณเวลาใดพวกนี้ท่านต้องรู้ ถ้าท่านไม่เรียนรู้ท่านก็ส่องไปที่ท้องฟ้าแล้วก็ดูลักษณะด้วยว่าดาวหมีเขามีลักษณะกี่ดวงดาวลูกไก่เป็นยังไงดาว ม้าเป็นยังไงดาวแพะดาวแกะเป็นยังไงเงี้ยท่านต้องรู้ลักษณะก่อนเรียนก่อนรู้ลักษณะก่อนแล้วก็ไปส่องบนท้องฟ้ามันจะมีความสุขครับนะมันจะมีความสุขจริงนะเวลาท่านเรียนเรื่องของดวงดาวเรื่องดาว อัศวินีดาวมฤคศิลาดาวโรหินีดาวอะไรต่างๆนานาเหล่านี้มันมีทั้งหมด28กลุ่มดาวอ่ะ27กลุ่มดาวอ่ะ พอเราเรียนรู้ลักษณะบุคลิกเขานับจำนวนดวงดาวด้วยแต่ละกลุ่มแต่ละดาวมีกี่ดวงกี่อะไรต่างๆเวลาเราไปส่องดาวเราจะมีความรู้แล้วก็รู้ทิศทางว่าดาวตัวนี้จะอยู่ทางไหนดาวทางนี้จะอยู่ทางไหนดาวทางนี้จะอยู่ทางไหนซึ่งดาวเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นดาวฤกษ์เนี่ยเขาจะอยู่ประจำที่เขาอยู่แล้วเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นทิศทางเขาจะเป็นค่อนข้างเที่ยงตรงนิ่งอ่ะเพราะฉะนั้นเรารู้ทิศทางปุ๊บศึกษาละเอียดแล้วก็ไปส่องดูแล้วก็จะมีความสุขเพราะเรารู้โอ้ยนี่ดาวลูกหมีโอ้ยนี่ดาวลูกไก่นะโอ้ยนี่ดาวอะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> งง พูดไปก็เท่านั้น เหมือนอย่างท่านไปเดินที่วัดพระแก้วครับเหมือนกับเดินที่วัดพระแก้วเดินรอบกำแพงวัดพระแก้วนะถ้าไม่รู้เลยคือที่เรื่องราวต่างๆที่เขาวาดไว้ตรงนั้นคืออะไรถ้าจะเดินผ่านๆไปเดินที่โดยไม่รู้เรื่องไม่สนุก เดินไปรู้เรื่องไม่สนุกไม่อะไรเลยแต่ถ้าเกิดมีคนบรรยายท่านฟังนะหรือว่าไปศึกษาก่อนศึกษาเรื่องรามเกียรติ์ก่อนตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงแล้วท่านไปเดินดูนะไปเดินดูกำแพงวัดพระแก้วท่านจะรู้เลยโอ้โหตอนนี้สนุก อนุมายแปลงกายนางเบญจกาย แปลงตัวเป็นสีดาลอยน้ำอืดมาอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรต่างๆนานาพอเห็นภาพปุ๊บเนี่ยท่านจะบรรยายแบบมีความสุขแล้วก็สนุกมีความสุขสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับวรรณกรรมนะถือว่าสุดยอดมากนี่คือการศึกษาทุกอย่างครับถ้าเราเข้าใจเราเรียนรู้เราไปดูเขาก็มีความสุขเหมือนกันดาวเหมือนกันถ้าท่านจะหาเงินจากดวงดาวท่านต้องเรียนรู้จริงๆนะศึกษาจริงๆเรียนรู้จริงๆแล้วก็นำมาหาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงที่นี่ที่เดียวAHi Channel Good Luck สอนให้ท่านส่องดาวให้เป็นเห็นส่องดาวให้เป็นเศรษฐีแน่นอนส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีแน่นอนนี่ที่นี่AHi Channel Good Luck สอนท่านเป็นประจำทุกวันท่านสามารถสมัครเรียนได้นะแต่ตอนนี้ก็ท่านใดที่ สมัครเรียนเข้าไปก็ ไอเรื่องของตัวที่48 pattern เนี่ยท่านต้อง ลงทุนนิดหน่อยนะลงทุนนิดหน่อยนะลงทุนนิดหน่อยครับคุ้มอ่ะผมว่าคุ้มนะแต่ละ pattern เนี่ยแต่ละ pattern ถ้าเรียนไปเนี่ยบอกว่าคุ้มอะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าวันนี้ท่านจะเข้าศึกษาเรียนรู้เนี่ยผมก็จะเป็นกรณีพิเศษให้สำหรับท่านแต่สมาชิกเก่าในท่านสบายใจอยู่แล้วมีปัญหาครับแต่ว่าท่านจะเข้ามาใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใน48 pattern เนี่ยท่านต้องลงทุนอ่ะผมพูดง่ายๆนะเอาง่ายแล้วท่านต้องลงทุนถ้าอยากรวยต้องลงทุนถ้าไม่อยากรวยก็อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆหาให้คนอื่นหาเลี้ยงเราก็โอเคไม่สบายใจได้ไม่มีปัญหาครับนะแต่ถ้าเราอยากหาเงินเองภูมิใจเองอะไรเองต่างๆนะเราไม่มีใครเลี้ยงเราต้องหาเองเลยท่านต้องลงทุนก่อนเป็นอันดับแรกคือเบื้องต้นท่านต้องลงทุนก่อนท่านต้องยอมอ่ะท่านต้องยอมอ่ะครับเหมือนท่านอยากมีความรู้ท่านต้องยอมครับอยากมีความรู้ต้องยอมอยากได้ปริญญาตรีก็ต้องยอมเรียนนะอยู่ดีๆท่านไม่จบป .6 มาเลยท่านจะเรียนปริญญาตรีได้ไหมเรียนได้จบได้นะแต่ว่าพอท่านก็สอบประวัติท่านเอ้ยท่านไม่เคยเรียน ชั้น ประถมมาเลยเนี่ยเขาก็ไม่ให้ท่านจบครับ ใบปริญญาบัตรที่ท่านได้มาเขารีบคืนหมดครับเหมือนกันถ้าหากว่าท่านไม่เคย เรียนมัธยมเลยท่านไปเรียนมหาลัยเลยท่านเก่งมากนะแต่ไม่เคยเรียนมัธยมเลยเนี่ยท่านไปเรียนมหาลัยเลยพอท่านสืบประวัติเขาว่าเธอไม่เคยเรียนมัธยมเลยเขาก็ยึดใบ ปริญญาบัตรทั้งหลายทั้งปวงในขั้นอุดมศึกษาท่านขึ้นหมดเลยใช่ไหมเนี่ยมันเป็นหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านเราทุกอย่างครับต้องลงทุนนะผมว่าท่านต้องลงทุนงานนี่48 pattern นี่ถือว่าผมว่าโอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนะสุดยอดมากๆอย่างเมื่อคืนนี้ก็โอ้สุดยอดจริงๆนะท่านใดที่เรียน48 pattern จบนี่ปุ๊บผมว่าสุดยอดมากๆนะลงทุนนิดหน่อยนะอ้าวตามนั้นละกันผมเปิดสอนอยู่แล้วตอนนี้48 pattern นะครับก็สามารถเรียนรู้ได้ผมทำอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกเก่าก็สบายใจได้สบายใจได้อันนั้นคือท่านได้สิทธิ์เต็มๆนะท่านได้สิทธิ์เต็มๆส่วนท่านใดที่จะ สมัครเรียนใหม่นี่ก็ขอให้เรียน48 pattern ผมวางไว้แล้วครับท่านเรียนไปท่านแค่ pattern เดียวนี่ท่านเรียนไป48 pattern แต่ถ้าแค่ pattern เดียวท่านก็ได้ทุนคืนหมดแล้วทุนคืนหมดแล้วจริงๆครับจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็สามารถได้สมัครเรียนได้ใครสนใจตรงนี้นะก็ 0642688810 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDO ท่านจะเรียนตั้งแต่ pattern ที่ตี 5:45 เป็นต้นไปเลยนะตี 5:45 เป็นต้นไปแล้วไปจบเอาตี 3ครับนะคือ pattern นี้เลยนะ pattern นี้เลยทุกอย่างทุกจังหวะมีลีลาเขาทั้งหมดเลยครับนะทุก pattern มีลีลาทั้งหมดเลยท่านสามารถเรียนรู้ได้อันนี้ลงทุนนิดหน่อยนะผมบอกท่านก่อนนะท่านต้องเรียนทุนนิดลงทุนนิดหน่อยครับนะลงทุนนิดหน่อยอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากได้ก็ลงทุนนิดหนึ่งนะถ้าหากว่าอยู่เฉยไม่เป็นไรท่านไม่ต้องไปลงทุนท่านไม่ต้องไปอะไรมีสบายใจอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานี้จะไปลงทุนให้มันเสี่ยงทำไมล่ะนะการลงทุนการเสี่ยงอยู่แล้วทุกอย่างคือการลงทุนการเสี่ยงแต่เราจะลงทุนอะไรการเราจะเสี่ยงอะไรเราต้องมีความรู้อย่างลึกซึ้งอย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้ทุกอย่างทุกซอกทุกมุมทุกแง่ทุกรายการแหละเรียนมันทั้งหมดอะหลักการจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่เราเรียนหุ้นนี้เป็นยังไง เปิดตัวมาเป็นยังไงบริษัทเจ้าของบริษัทธุรกิจที่ทำ นะแล้วก็อะไรต่างๆนานาแล้วแต่แม้แต่วันเข้าตลาดวันอะไรต่างๆเขาจะมาไงเปิดยังไงไปยังไงมายังไงต้องเรียนรู้ศึกษาให้อย่างถ่องแท้แล้วอนาคตในเรื่องของธุรกิจตรงนี้เป็นอย่างไรเนี่ยศึกษาละเอียดปุ๊บท่านก็สามารถรู้ตรงไหนเข้าใจตรงไหนลงทุนตรงนั้นได้เลยอย่างเนี้ยนะต่าง48 pattern เนี่ยท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งถ่องแท้แล้วก็ท่านสามารถที่จะลงได้ท่านเลือกได้ทันทีเพราะท่านเข้าใจแล้วในตลาดระบบของตลาดครับปุ๊บเนี่ยท่านสามารถเลือกเป๊ะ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 ได้ทันทีเลยนะเอาตัดสินใจนะตัดสินใจอยากรวยต้องตัดสินใจลงทุนวันนี้แล้วก็รวยวันนี้เลยนะครับอ้าวจัดไปตามนั้นอ้าวนี่คือช่องAHi Channel กลักนะวันนี้มีลาวนะวันนี้วันพุธวันพุธวันพุธ <laughs> รู้ไหมวันพุธ <laughs> โอ้ยมีคนบางคนอยากจะเจอแต่วันพุธ <laughs> วันที่มีรอเรือวันที่มีรอเรือวันจันทร์ <laughs> มีรอเรือไหมมีวันอังคารมีรอเรือไหมมีพอถึงวันพุธอ้าวทำไมอ่ะก็วันพุธ วันพฤหัสก็มีเสียงรอเรือวันศุกร์ก็มีเรือวันเสาร์ก็มีรอเรือก็อีกวันหนึ่งก็วันอาทิตย์ <laughs> โอ้ยรอเรือทุกวันอ้าวจัดไปตามนั้นว่าไปตามนี้นะครับนี่คือจัดการไปขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูหน้าใสเด้งดึงนะครับหน้าใสก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปิ๊ง หน้าเด้งหนึ่งก็สบู่ครีมน้ำมันม้าบายูนะใช้กระปุกเดียวเห็นผลนะฮะผมใช้กระปุกเดียวมา3 ปีแล้วนะ <laughs> คุ้มจริงๆ <laughs> คุ้มจริงๆนะโอ้ยมันคุ้มจริงๆกระปุกเดียวนะโอ้ยไม่เลยจะคุ้มมากกว่านี้แล้ว <laughs> ปรากฏว่าน้ำมันม้ามันบูด <laughs> 3 ปีแล้ว <laughs> แซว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 จัดไปตามนั้นของพี่พรนะของพี่พรสุภาของเขาดีจริงของเขาดีจริงราคาก็โอ้จับต้องได้ครับนะจัดไปตามนั้นอ้าววางไปตามนี้อ้าว ส่วนท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนไป pattern ไปวันนี้แต่เช้าหน่อยนะ ผมจะทำใบเขียวแต่เช้าเลยท่านก็เอาไปแต่เช้าได้เมื่อวานนี้วันมื้อเช้าใครได้แต่เช้าไปก็รับเงินไปแต่เช้าแล้วครับเอาใบเขียวนะใบเขียวก็ต้องสนับสนุนช่องรายการไปพอสนับสนุนไปท่านก็แจ้งไปแล้วใบเขียวมันจะเด้งขึ้นที่ท่านนะใบเขียวจะเด้งขึ้นที่ท่านเพราะฉะนั้นท่านต้องศึกษานิดหน่อยเพราะใบเขียวมันเป็นใบที่ผมทำเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษาไงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้ยังไม่ศึกษาก็ดูแบบงงๆไปก่อนแต่ก็ดูที่ผมไฮไลท์ให้ก็ได้นะยังไม่มีอะไรก็ดูที่ไฮไลท์ไปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดที่อยากศึกษาเรียนรู้อย่างแท้จริงแล้วจะค้นพบเพราะนั่นเป็นแผนที่ขุมมหาสมบัติอย่างแท้จริงใบเขียวนะใบเขียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สนับสนุนช่องรายการไปตามที่ขึ้นนะครับว่าแต่นำเลยส่วนท่านใดที่อยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามอยากจะอะไรรายละเอียดต่างๆนานาท่านก็ add ไลน์ได้บ้านหมอดู198 BANMORDOO นะ B boy นะ AN R R N Nation นะบ้านเขาเรียกบ้านแล้วก็หมอD dog เอ้ยไม่ใช่หมอก็คือ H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  ฮ่องกงนะครับแล้วก็ตัว O O Open แล้วก็ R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  คืออะไรอ่ะ R คือพี่น้อง <laughs> R คือ R น้องของแม่ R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  อะไรอ่ะ R แรดก็ <laughs> โอ้ยอาจารย์หาตัวอื่นได้ไหมเนี่ย R แรด R อะไรดีล่ะ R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  นั่นแหละ R คือ R อะไรวะ R N R ไม่ใช่ N นี่ N ก็คือ A นะ R R replay R R replay ก็ได้ R replay ก็ได้ไปจะนึกออกตั้งนาน <laughs> แล้วก็เนี่ยบ้านหมอแล้วก็ดูครับ D dog นะ D dog แล้วก็ R double O ก็ open open นะครับนะ double O ก็198 บ้านหมอดู 198 เป็น ID Line นะครับท่านก็สามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็ทักเข้าไปนะครับอยากจะพูดคุยอยากจะสอบถามอยากจะเรียนรู้อยากสมัครเรียน 48 pattern ท่านเรียนได้แน่นอนชัดเจนมากเรียนแล้วได้คุ้มมากๆมหาศาล นะก็จัดไปตามนั้นอ่ะก็ว่าไปตามนี้นะก็ส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้อย่างลึกซึ้งแท้จริงใน4ชุดคัมภีร์รวยไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ชุดทักษะมหาพูดอันนี้ถือว่าสุดยอดนะก็จริงทักษะมหาพูดเดิมพูดแล้วมันเหมือนปกตินะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเอามาแปลงเป็น เขาเรียกว่าวิชาตัวเลขปุ๊บนี่โอ้มันอัศจรรย์มากอัศจรรย์มาก แต่ท่านไม่รู้จุดท่านก็งมอ่ะท่านก็งมอ่ะแต่ถ้ารู้จุดปุ๊บนี่จะโอ้โหแบบสุดยอดสุดยอดมากนะทักษะมหาภูตนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก อย่างตำแหน่ง S7D อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมาก S7D เนี่ย S7D แต่เช้าเลยนะแล้วก็ได้ทุกวันนะถ้าท่านอยู่กับ S7D นี้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็เอาไปตัวที่ผม 48 pattern เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ในเรื่องของ 12 เบสนะ12 เบสนี่ก็โอ้โหเป็นวิชาอะไรที่สุดยอดมากๆ วันนี้ก็ 12 เบสได้ตังค์เรียบร้อยไปแล้ว จบกระบวนความเลย 12 เบสนะแล้วก็ไปในเรื่องของ 13 15 ภูมิตาทิพย์2ดาว อันนี้ยิ่งเข้าสู่48 pattern นี่เป๊ะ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 นะไอ้เวอร์เวอร์ก็เรียกเวอร์มากเวอร์เวอร์วัง เวอร์วังอลังการ35 ภูมิตาทิพย์2ดาว แล้วก็ในเรื่องของไตรภาคีตรีจักรเรื่อง LOD ตำแหน่งวิชาดาวขยับพัดแล้วก็ LOD นี้เป็นวิชาที่สุดยอดมาก ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะใน 4 ชุดคัมภีร์รวย แล้วก็มาบวกอีกหนึ่งคือคัมภีร์7เทพโอ้ยใช่ โอ้โหสุดยอดมากนะก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะอันนี้ท่านอยู่ในระบบ 48 pattern เนี่ยผมสอนให้ครบหมดอยู่แล้วครับ 48 pattern สอนตรงนี้ให้หมดแล้วก็ไปลง 48 pattern คือครบหลักสูตรชุดวิชาเลยนะครับนี่คือเต็มๆเลยนะ ถ้าใครไม่ลงครบก็ไม่ได้เรียนอะประมาณนั้น แต่ว่ามาใหม่นะเป็นประมาณนั้น เราก็จะยิงในวิชานิดหน่อยตอนนี้นะ เพราะวิชานี้มันถือสุดยอดมากสุดยอดมาก เป็นความลับเป็น secret ด้วย เราก็ไม่อยากเปิดเผยให้ใคร โดยสเปซสปะนะพูดง่ายๆ เราต้องการให้คนที่อยากได้ตังค์จริงๆเนี่ยแหละมาเรียนรู้กับเราเป็นลักษณะงั้นนะในชุด4คัมภีร์รวยนี่แหละก็ว่ากันไปตามนั้นนะอ้าวอยู่ในหนังสือมีนะครับ ว่าไปตามนั้นอ้าวจัดไปตามนี้นะอ้าววันนี้กลับมาดูตรงนี้เลย วันนี้ก็มาดูตรงนี้เลยนะ วันนี้ก็ส่วนในสาย Executive Channel ก็ท่านสามารถไปสมัครเป็นสมาชิกได้ ส่วนท่านใดที่สมัครเรียนในนี้แล้วท่านก็จะได้เข้าไปใน Executive Channel โดยตรงนะ โดยตรงเลยนะ แล้วก็จะได้เข้าไปดูในช่วง ที่ผมทำขึ้นมาใหม่เป็นว่าเป็น particularly แล้วก็ affair แล้วก็ในส่วน race course แต่จริงๆแล้วผมจะเอาเป็น 48 pattern มากกว่า เอามาตรง 48 pattern นี่แหละคือสอนเป็น 48 pattern เลยนะ 48 pattern เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตั้งใหม่ก่อนเมื่อวานนี้มันตั้งเฉพาะกิจด่วนเลยก็คือ particularly affair แล้วก็ตัว race course เมื่อวานนี้ก็แปลไปตรงนั้น แต่ว่าตรงนี้ผมจะเอามา 48 คอร์สเลยนะ 48 คอร์สเลยตั้งเป็น 48 คอร์สแล้วกันนะ 48 คอร์ส 48 pattern 48 คอร์สเนี่ยท่านสามารถที่ลงแบบชัดๆจับๆได้นะประมานั้นนะท่านสามารถเรียนรู้ได้นะ เรียนรู้ได้อ้าวกลับมาดูวันนี้เลยส่วน Negative Channel ก็ยังเหมือนเดิมนะท่านใดที่เป็นสมาชิกก็ติดตามได้นะเป็นการวิเคราะห์เมื่อวานนี้ก็สายหวานสั้นนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะ Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะสุดยอดมากๆเลยท่านก็ได้เต็มๆแหละไม่ไปไหนเราได้เต็มๆเลยแต่ท่านต้องดูใจนิ่งๆล่มๆอะครับเราต้องล่มๆนิ่งๆแต่ที่จริงมีวิชาแล้วล่มได้นะเรามีวิชาเรามีความรู้เราใจล่มๆนิ่งๆแล้วผมมีเทคนิคให้วันที่29มิถุนาเต็มแล้วนะส่วนวันที่25พฤษภาคมท่านไปผมจะมีเทคนิคใน48รายการอ่ะใน48 pattern อ่ะผมจะมีเทคนิคให้และเทคนิคนี้ไม่พลาดแน่นอนโป๊ะโป๊ะโป๊ะเชโป๊ะเชเลยนะก็เรียกว่าดูจังหวะกะให้เป็นเนี่ยศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นนั่นแหละครับท่านไปวันนั้นท่านจะคือศึกษายังไงเรียนรู้ยังไงดูยังไงกะยังไงนั่นวันนั้นท่านไปกะให้เป็นนี่ผมทำมาเรียบร้อยแล้วก็จะไปสอนวันที่25พฤษภาคมด้วยและ29พฤษภาคมด้วยไอ้29มิถุนายนด้วยนะเพราะฉะนั้นก็29มิถุนายนเต็มแล้วไงผมเลยจัดคอร์ส25พฤษภาคมขึ้นมาอีกคอร์สหนึ่งท่านสมัครไปนะจองไปหน่อยผมจะได้จองสถานที่นะครับตอนนี้มีหนึ่งท่าน ท่านไม่ไปผมก็ไปกับ2ท่านนี่แหละท่านที่ไปวันที่25ไป2ท่านนี่ผมว่าถือว่าสุดยอดนะสุดยอดจริงๆนะถ้าได้ไป2ท่านโอ้โหแบบชัดๆเต็มๆเลยนะวันนั้นเราไปรวยกันแค่2คนก็พอจัดเต็มนะคนอื่นไม่ต้องยุ่ง <laughs> ส่วนท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอยากจะเรียนรู้วันที่25นะท่านก็สามารถสมัครได้นะแล้วผมจะเปิดออนไลน์ด้วยเปิดออนไลน์ให้ท่านสามารถเรียนผ่าน ออนไลน์ได้เรียนผ่านออนไลน์ได้นะส่วนท่านใดที่จะไปเจอผมในวันนั้นก็ไปได้นะแค่8ท่านนะ8ท่านเหลือ7 8ท่านเหลือ7เหลือ6อ่ะเหลือ6ไม่ใช่เหลือ7แล้วเหลือ6ครับเหลือ6ท่านก็ประมาณนั้นจัดไปนะครับ ส่วนออนไลน์ก็สามารถเปิดได้อีกประมาณ6ท่านออนไลน์สามารถเปิดได้อีก6ท่านนะวันที่25นะวันที่25วันที่29มิถุนายนผมไม่ประกาศเพราะมันเต็มไปแล้วไงเต็มไปแล้วนะเต็มไปแล้วนะตามนี้นะแต่วันที่25นี่ท่านต้องใช้ทุนส่วนตัวครับนะใช้ทุนส่วนตัวไปตามนั้นไปแล้วกันนะอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะกลับมาดูวันนี้เลยนะวันนี้ผม เนี่ยมัน เนี่ย วันนี้เจ็บปากนะไม่ใช่เจ็บกกลิ้นนะวันนี้เจ็บปากครับ เจ็บปากเจ็บปาก เจ็บปากเจ็บคำ <laughs> อ้าววันนี้มาดูตัว สาย relate ของฮานอยฮอยอันสปาดานังเราไม่เจอตัวเหมือนนะ เจอเหมือนแล้วมีแต่ว่าเจ้า LOD คือ678 678นี้เขาแน่ๆนะอาจารย์ตรงไหนก็คือตรงนี้ผมทำ 18:30 นอยู่แล้วครับที่ท่านเห็นเนี่ยก็อยู่ใน pattern 18:30 นครับก็ประมาณนั้นเราก็ผูกดวงไว้ตรงนี้ 18:30 นลัคนาออกราศีพิจิกนะก็ตรงนี้ก็คือ678นี่คือเป็น LOD นะแน่นอนชัดเจนมีให้ท่านเห็นแน่นอนเลยท่านจะไปลงอะไรล่ะถ้าท่านมีตัว 48 pattern ก็สามารถลงเป๊ะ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 ได้เลยนะแต่ว่าตามนี้ผมก็วางไปตามนี้นะ2 8 092ที่จริงมันเจอ relate อยู่แค่2กับ8กับ092แล้วเจอ2 2ครั้งก็เจอ28นะครับ6828อย่างเงี้ยได้ เอา828นั่นคือ relate เราเจอ relate อยู่แค่นี้นะ28นะครับเจอแค่ตรงเนี้ยครับแล้วก็288ก็จะเป็น LOD ด้วยส่วนหนึ่งนะอันนี้ฮานอยออนสปาดานังนะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบหวานยาวหวานยาวได้ตังค์แน่นอนทุกวันท่านใดที่นักลงทุนนี่ชอบมากๆหวานยาวนี้นะหวานสั้นก็เสี่ยงนิดหน่อยแต่คือได้เมื่อวานนี้ได้นะเสี่ยงนิดหน่อยแต่ได้เสี่ยงนิดหน่อยแต่ได้แต่ว่าหวานยาวนี่ ได้แน่นอนชัดเจนมากๆเพราะนั้นก็คือผมก็เลยเอาหวานยาวมาให้ท่านได้แน่นอนมากกว่าไงแต่ถ้านักลงทุนชอบเสี่ยงก็ไปสายหวานสั้นใน Executive Channel นะ Executive Channel ก็คัดจัดสรรมาให้ท่านแบบเต็มๆอยู่แล้วใน Executive Channel นะอันนี้สายหวานยาว สายหวานยาวของเรานี้ DJR ยังเป็น4กับ8นะก็ OD คือ6กับ7นะครับแล้วก็3กับ8ทำอะไรตังก็เจอ8ครับ3กับ8ทำอะไรดังก็เจอ8ที่DJR ก็เจอ8ก็8 6 8 7อยู่แค่นี้เอง8 6 8 7แต่8 6 8 7แต่วันนี้เราสังเกตดูนะครับมันจะเจอKN ก็3กับ8นะ I ก็3กับ8ผมก็จะมา3 3 8 8ไม่อะไรเนี่ยก็จะเป็นได้นะ3 3 8 8เนี่ยก็จัดไว้หน่อยนะ3 3 8 8นะ38ถ้าตามระบบจริงๆเขาจะไม่มีอะไร3 3 3 8 8แล้วก็38นี่คือตามระบบจริงๆนะตามระบบจริงๆแต่ว่าบังเอิญว่าเลขใน2ชุดนี้เขาเจอกันคือ3กับ8ก็3กับ8มันเจอกันพอเจอกันปุ๊บเราก็จัดไปตามนี้เลยก็คือเป็น8อะไรก็ได้8 6 8 7อย่างนี้ก็ได้นะ8 6 8 7หรือจะ3 6 3 7อย่างนี้ก็ได้ครับจัดไปตามนี้ได้เลยนะแต่ว่าท่านดูระบบตอน48 pattern ในรอบ 18 นาฬิกาปุ๊บมีอะไรปุ๊บท่านก็จัดตามนั้นเลยเอา8เอา3ไปยิงใส่ได้เลยโอ้โหได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆวันนี้นะอันนี้สายวันยาวนะสายวันยาวรอบ 18 นาฬิกาครึ่งนะครับ ไปดูลาวครับ ไปดูลาวเข้าที่แล้วเนี่ยผมพลาดไปนิดหนึ่งนะครับเพราะจริงๆมันมี40ผมไม่ใช่34ไงทำเป็นเสกดู34อยู่ตัวหนึ่งมันจริงๆมัน4มาทั้งหมดอะแต่จริง34มันไม่มีอยู่แล้วผมไปไม่ได้แก้ไขท่านนะมันเป็น40เต็มๆเลยครับที่แล้วอ่ะไปดู pattern ลาวนะ relate ใจเป็น pattern ลาวที่ relate ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างลาวนะลาวจะพัฒนาไปถึงไหนนะตอนนี้เราดูว่าลาวจะพัฒนาไปถึงไหนเนี่ยเราก็ดูตามนี้นะเราก็ดูว่าเราจะพัฒนาไปถึงไหนเราก็ดูเลยครับเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเราก็ดูว่าเราจะพัฒนาไปถึงไหน LD 935 มีโอกาสได้เจอแน่นอนนะครับสาย relate นี่เราไม่เจอตัว relate นะตัว merge มันเจอแต่เจอ935 นี่คือเป็นตัว เขาเรียกเป็น LD อยู่แล้วเราก็เจอ 7651047 แต่จริงๆตัว relate มันมี 7 กับ 6 104 เพราะนั้นถ้ามันจริงๆเขาจะมาได้จริงๆก็ยึด9มี 97 96 94 90 91ครับประมาณนั้นนะ9 94 ก็ได้ 94 97 96 เนี่ยได้นะครับตามนี้นะสาย relate นะสาย relate เราเจอ 7 ของสองก็เน้นไปที่ 97 ก็ได้ 57 37 อย่างเงี้ยนะ57 37 97 เนี่ยพอเราเจอ 7 2 ครั้งนะใน relate นะของเรานะแล้วก็ไปดูสายหวานยาวของลาวด้วยนะสายหวานยาวของเราเนี่ย ไปดูสายหวานยาวของเราหวานยาวของเรานี่คราวที่แล้วก็เต็มๆนะไม่มีปัญหาครับสายหวานลาวนี่บางทีก็ได้เลยจับเข้าคู่ได้เลยนะสายหวานยาวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับสายหวานยาวเป็นอะไรที่ สุดยอดมากอันนี้สายหวานลาวสายหวานยาวของเราก็ตามนี้นะแต่ว่า DJR ก็เป็น7กับ8เนี่ยท่านยึดเอา8ก็ได้ยึดเอา7ก็ได้แต่8นี้เราก็เจออยู่7เราก็เจอนะเจอทั้ง7เจอทั้ง8นั่นแหละแต่บังเอิญวันนี้3กับ8ทำเราได้ตังค์ที่เราก็เน้น8ได้นะถ้าเน้น8ก็จัด8ไป8อะไรก็ว่าไปตามนั้นถ้าเอาที่ผมวางไว้ก็คือมี8 7 8 6 8อื่นก็ได้นะแต่ว่า87 86ก็เน้น8แล้วกันที่ลาวหรือจะนั้น3ก็37 36นี้ก็ได้นะ37 87นี่เราเน้นที่ DJR คือ8กับ7จะมาคู่กันไหมเพราะว่าโอ้ยได้ก็เจอ7ด้วยเหมือนกันได้86ด้วยถ้าเกิด7ไม่มาก็มี86ครับ นะเพราะว่าเราเจอ8กับ3ไงทำให้เราได้ตังค์ก็86นะก็ว่านไปตามนั้น586 834อย่างเงี้ยก็จัดไป834ก็คือ834นี่มันดูแล้วมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะตอนนี้เรามี87 86นะอันนี้มาเป็น834ก็งงอยู่เหมือนกันนะที่จริงมันน่าจะเป็น884ก็ได้นะ886 884อย่างงี้ก็ได้นะผมวางไว้แล้วก็เลยวางไว้ตามนั้นนะอันนี้ของลาวนะครับไปดูสูตรลาวครับไปดูสูตรลาวไปดูสูตรลาวไปดูสูตรลาวสูตรลาวนี่ผมว่าถือว่าซิมผมว่าวันนี้น่าจะโทรได้แบบสนิทใจนะแต่ว่ามันเสียงฝนหึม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 นะอากาศจะปิดหรือเปล่า ซิมจะหายหรือเปล่าอันนี้ถ้าอากาศปิดนี่ก็ซิมก็โทรไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแต่ว่าเราไม่น่าจะฝนตกนะตอนค่ำๆดึกๆเนี่ยน่าจะตกตอนเช้าแล้วตอนค่ำๆดึกๆไม่ตกอะซิมน่าจะปลอดโปร่งโล่งใจโทรได้9876นะครับ นะผมว่าน่าจะโทรได้นะ9876ท่านดูตรงนี้ครับมันเจอ9เจอ9นะตรงนี้เจอ9นะครับเนี่ย9876นั้นเป็น349มันเจอ9เจอ9ไม่มีอะไร9493เลยครับแต่ว่า9493เขาอยู่ฐานเดียวกันนะผมก็ตรงเนี้ยพอมันอยู่ฐานเดียวกันปุ๊บเราก็ไม่ค่อยวางไงแต่ถ้าก็วางได้นะ9จะวางหลักหน่วยได้นะ9นี่วางก็เจอ9ถึงจะ9อะไรก็ได้แต่ว่าในนี้มัน9394นะ4939นี่ก็วางได้เหมือนกันหรือท่านจะไปเล่นเป็น5919อย่างนี้ก็ได้นะ5919อย่างนี้ก็ได้นะก็จัดไปตามนี้ตามสูตรก็สีเหลืองเน้นนะครับสีไม่เหลืองก็ไม่ค่อยเน้นส่วนใหญ่ก็จะมาสีเหลืองหรือว่ามาสีไม่เหลืองนี่แหละครับแต่ว่าตัวนี้เราสีเหลืองเน้นให้ท่านนะครับเน้นให้ท่านแต่ท่านดูตรงนี้90547เนี่ยมันเป็นหลักหน่วยนะมันเป็นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นถ้า9มาก็จะมาหลักหน่วยได้ใช่ไหมถ้า4มาก็มีมาหลักหน่วยได้อย่างเงี้ยถ้า9มาก็มาหลักหน่วยถ้าตรงนี้เราเจอ9ถ้า9ไม่มาอะไรอาจารย์ถ้า9ไม่มาก็จะง่ายหน่อย876 876ท่านเจอ4กับ7เป็นหลักหน่วยนั่นก็วางนี่เลยครับ วาง4ตรงนี้เลยชนตรงนี้เลย วาง4ตรงนี้เลย4อะไรก็4 8 4 7 4 6ก็วางถ้า8 4 7 4แล้วก็ไป6 4 7 4 4 7ทั้งกลับนะเพราะว่า7เขามีหลักหน่วยด้วยเหมือนกันแต่ถ้า8 4นี่4หลักหน่วยเลย6 4ก็4หลักหน่วยเลยแต่7 4 4 7กลับนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นนะอันนี้คือตามนี้เลยถ้า9ไม่มานะถ้า9ไม่มาก็ยึด4อย่างเดียว3ละอาจารย์3เป็นไปได้ไหมก็3เป็นได้ ถ้า3มาก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยเพราะ3นี่เราก็3นี่เราง่ายเลยนะเอาเป็น38เราไม่เจอหลักหน่วยนะครับเราไปเจอ37ครับ36เราก็ไม่เจอหลักหน่วยครับเราเจอแค่37ตัวเดียวนะครับ <laughs> ประมาณนั้นถ้าเกิด3มานะจะเจอ37ตัวเดียวแล้วแต่39ก็กันไว้นิดหน่อยนะในสายเดียวกับเขานะครับอันนี้สูตรนะครับอันนี้สูตรนะท่านไม่ต้องเชื่อมากนะก็ได้นะครับ ก็พิจารณาดูเอาไปทำดูก่อนก็ได้ไปทำดูก่อนไปไล่สถิติดูก่อนก็ได้นะครับทุกอย่างมันก็อยู่ที่มีสถิตินั่นแหละถ้าเรามีสถิติดีเราก็ชนะไปกว่าครึ่งนะครับใน Executive Channel ก็อย่าลืมนะครับไปติดตามได้นะทางผ่านทางเป็นสมาชิกนะครับสมัครเป็นสมาชิกได้ใน Executive Channel นะส่วนท่านใดที่สมัครเรียนก็เข้าได้ติดตามทาง Executive Channel ได้นะจะพูดอะไรให้ท่านได้เยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น48 part นะ48 part แล้วกันผมใช้ชื่อว่า48 part แล้วกันนะ48 part แล้วกันเนี่ยตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ใน48 part อันนี้ท่านลงทุนนิดหน่อยนะศึกษาเรียนรู้กัน48 part นี่ท่านโอ้โหมันมีเทคนิคอะไรมากๆเลยหรือท่านจะไปจิบกาแฟก็ได้ถ้าท่านไม่อยากเรียนรู้ท่านก็ไปจิบกาแฟครับจิบกาแฟก็จะดีกว่าเพราะเปิดโอกาสให้ไปเจอกันไงจิบกาแฟจะดีกว่าท่านสมัครเรียนเลยก็ได้ผมชอบนะสมัครเรียนเพราะสมัครเรียนใน48 pattern เนี่ยมันจะเยอะมันจะยาวแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปในจิบกาแฟเนี่ย ผมจะพูดรวมๆให้ไงไม่ได้เจาะจงมากๆแต่พูดรวมๆให้แต่ท่านก็ได้หลักวิชาแน่นอนในไปจิบกาแฟวันที่25พฤษภาคมนะท่านอยู่กรุงเทพนะกรุงเทพและปริมณฑลนะสามารถไปได้เพราะเราจัดที่กรุงเทพนะครับหรือแต่ยังว่าท่านก็มาเที่ยวกรุงเทพได้มาเที่ยวกรุงเทพมาพักผ่อนมาเรียนรู้สักหนึ่งวันวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วท่านมาวันเสาร์เรียนวันอาทิตย์เสร็จแล้วค่ำๆแล้วก็พอบ่ายๆแล้วก็กลับบ้านได้นะกลับได้ท่านจะมารถเดี๋ยวนี้มันเดินทางสะดวกนะเดินทางสะดวกสบายจะขับรถมาเองแต่จริงมารถไฟก็สะดวกสบายท่านมาลงรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อปุ๊บโอ้โหแล้วก็ไปที่ของผมก็ใกล้ใกล้ใกล้มากท่านมาถึงเช้าปุ๊บก็ไปเลยจิบกาแฟเลยหายง่วงเสร็จพอตอนเย็นก็จองตั๋วรถไฟกลับ2 ทุ่มได้เลยอย่างเงี้ยง่ายสบายนะครับเพราะจากตรงที่เราจัดจิบกาแฟมาที่สถานีวัด สถานีกลางบางซื่อก็ไม่ไกลนะไม่ไกลนั่งแท็กซี่มาไม่ถึง100 บาทไงเนี่ยง่ายๆสบายๆนะก็มาได้นะครับมาได้วันที่25พฤษภาคมนะก็ไปจิบกาแฟได้แต่ว่าท่านอยากเรียนเลยก็ได้นะแต่เรียนลงทุนสูงนะบอกก่อนนะเรียนลงทุนสูงครับแต่ถ้าไปจิบกาแฟนี่ท่านสามารถที่ไปได้แบบสบายๆนะครับ งานไปได้จิบกาแฟด้วยในพบปะ พูดคุยกันด้วยอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับตามนั้นไปเลยอ้าวก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดใสทุกอย่างอยู่ที่ใจใจเราดีใจเราสบายใจเราสดใสแล้วใจเรามุ่งมั่นก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกายให้เป็นและจะเห็นความสำเร็จอย่างแน่นอนฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงจุดพบความสำเร็จอย่างแน่นอนเป็นเศรษฐีแน่นอนด้วยดวงดาวเพราะฉะนั้นถ้ารู้วิธีท่านหาเงินได้จากดวงดาวอย่างชัดเจนมากขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินลากันทุกคนโชคดีครับ